สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะวันนี้ป้าพรมาพาทุกคนมาอยู่ที่นี่เลยนะตลาดเย็นของสามชุกตลาดร้อยปีนี่จะคึกคักประมาณนี้ นะคะก็คือตลาดเย็นเนี่ย จะเป็น ของขายของกินนะคะส่วนใหญ่จะเป็นของกิน นะก็เดี๋ยวป้าพรจะพาเข้าไปชมนะว่าข้างในนะมีอะไรกันบ้าง ตรงนี้อยู่ที่หน้าธนาคารกรุงไทยนะคะนี่ที่เป็นธนาคารกรุงไทย แล้วฝั่งนู้นจะเป็นคลองนะคะถนนนี่ ก็รถวิ่งไปมานะคะแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นคลองมีสะพานข้ามนะคะถ้าเกิดใครมาตลาดสามชุกร้อยปีก็คงจะนึกออกเนอะ อ่ะเดี๋ยวป้าพรพาเดินเข้าไปชมเลยนะคะเริ่มจากตรงนี้เลยน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้เจ้านี้นะคะขายมานานมากอร่อยนะคะอร่อยก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมเพื่อนใหม่ที่ยังไม่เคยเข้ามาช่องตามใจฉันและเข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามนะคะแต่ถ้าเพื่อนเก่านี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะอันนี้เป็นข้างหน้าติดถนนนะคะร้านริมติดถนนเลยก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่มีกุ้งอบวุ้นเส้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดินไปก็จะเป็นพวกหมูทอด ใช้คนละครึ่งใช้เราชนะได้นะคะ ขนมมีสลัดนะคะ มีน้ำเก๊กฮวย แล้วก็มีผลไม้นะคะ คนละครึ่งได้นะคะเราชนะได้นะคะมีปลาเผา เราร้านนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันส่วนใหญ่จะใช้ได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เดินมาตรงนี้เป็นเซเว่น นี่หน้าเซเว่นละนี่เซเว่น นะคะแล้วก็มาทางนี้ นี่เป็นเซเว่นนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มาตรงนี้จะเป็น ซอยหนึ่งเข้าไปซอยนี้ก่อน อันนี้เป็นตลาดเย็นนะคะคุณผู้ชมตลาดเย็นก็มีของขายหลายอย่างแล้วก็มีสุกี้หมูญี่ปุ่นน้ำดำนี่ร้านนี้ขายดีมากนะคะใช้คนละครึ่งเราชนะได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในไม้ละ10 บาท ประมาณนี้เลยนี่ ประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมมีหลากหลายให้เราเลือก ก็ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เดินต่อไปนะคะก็มี ส้มตำนะคะไก่ย่างมีเคฟนะคะ แล้วก็มีข้าวต้มกุ้ยใครอยากกินอะไรส่วนใหญ่จะมีนะคะและร้านที่นี้นะคะคุณผู้ชม เกือบจะทุกร้านนะคะใช้คนละครึ่งเราชนะใช้ได้นะคะ ใช้ได้เกือบทุกร้านเลย แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ไก่ย่างนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ ก็จะเป็นหมูปิ้ง นะคะอาหารตามสั่งนะคะก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าเราเบื่อไม่รู้จะทำอะไรกินอะไรเงี้ยก็มาตลาดเย็นก็สามารถ เลือกได้หลายอย่างเลยคุณผู้ชมมาตรงนี้มีน้ำปั่น หม่าล่า ค่ะคนละครึ่งใช้เกือบทุกร้านนะคุณผู้ชม <chuckles> นี่ไก่ทอดนะคะ เยอะเยอะ แล้วก็มีขนมนะคะ วาฟเฟิลไส้กรอกค่ะ3 ชิ้น 20แล้วก็ มีลูกชิ้นนะคะ แล้วทางนี้ก็เป็นกุยช่าย กุยช่าย แล้วก็มีหมูสะเต๊ะ นี่ ตรงนี้เป็นร้านขายยา ก็ นี่หมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะ เอา60
ขอเปล่า
<laughs> แล้วก็มีขนมค่ะใช้ได้ แล้วก็มีหนวดลูกชิ้น เอ้ย <chuckles> หนวดลูกชิ้นขอโทษหนวดปลาหมึก อ้าว นี่หนวดปลาหมึก แล้วก็วนมาทางนี้เป็นอาหารตามสั่ง อาหารตามสั่ง ก็เราอยากจะกินอะไรนะคะ ก็สั่งเลย ใช้คนละครึ่งได้เราชนะได้นะคะ อาหารตามสั่งนี้นั่งกินนะคะ มีโต๊ะ นี่มีโต๊ะแล้วก็ สั่งอะไรก็สั่งได้เลย มีข้าวมันไก่ข้าวคลุกกะปิ นะคะ แล้วก็มีโต๊ะนั่ง นี่ ส่วนใหญ่แต่ละร้านจะใช้ได้หมดนะคะ เราชนะตอนนี้ คนละครึ่งก็ใช้ได้นะคะคุณผู้ชม ร้านนี้มีสเต็ก โอเคนี่ประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมป้าพรมาจับให้ดูนะตลาดเย็น ตลาดเย็นตอนนี้ร้านยังมาไม่ครบอยู่ตรงนี้ว่างๆจริงๆแล้วมันจะมีร้านนะคะ ตรงที่ว่างๆเนี่ยก็จะมีร้านอยู่ แต่ว่าเพิ่งจะตรุษจีนเสร็จไปหมาดๆร้อนๆยังแบบว่ายังไม่มาตั้งกันนะคะ หยุดพักนะคะ พักจากการไปเที่ยว เหนื่อยพักก่อนนะคะ โอเคนะคะคุณผู้ชมประมาณนี้เลยนะคะ ตลาดเย็นของสามชุกตลาดร้อยปีนะคะคุณผู้ชมก็ใครอยากจะมาฝากท้องมื้อเย็นก็มาได้เลยนะคะครบสรรนะคะ มีทั้งคาวทั้งหวาน น้ำปั่นมีครบค่ะคุณผู้ชม โอเคนะคะคุณผู้ชมคะขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ